ออกมานาตอนบ่ายค่ะ มาเจอตาตาม้วนละวานแห แหเอ็นนี่นะคะตาละวานก็ได้อยู่ค่ะ อืม ได้อยู่ ฝายแห่งนี้น้ำแห้งหลายแล้ว น้ำขาดหลายแห้งหลาย ตาแล้วสิวานแห เอาสิได้บ่ จอบปลาบ่อนแล้วค่ะ เห็นปลาบ่อนแล้ววานแล้วค่ะ โอ้ขอบหม่องปลาที่มันบ่อนไกลเติบตัวเนี่ย โยนไกลเติบว่านไกลเติบ อ่ารุ่นเด้อค่ะ ตาละสาวเสือขึ้นมาก่อน รุ่นน้ำกัน บ่โอ้ติดด้วยตาติดตัวนึง ได้ปลาขาวปลาตอง ได้ปลาตองตัวนึง เออหมานปลาตองอยู่ ได้ปลาตอง อืม <laughs> น้องแซ่ผู้เพิ่นเคยมายกสะดุ้งเพิ่นว่าปลางอมเพิ่นมาสังเกตอาการเพิ่นว่าสังเกตปลา สิมายกสะดุ้งบ่ มาเบิ่งว่าปลางอมบ่ เพราะว่ามื้อนี้อากาศฝนตกค่ะฝนตกลิ้นใส่ข้าวข้าวกำลังแก่ ข้าวแก่แต่ว่าฝนตก ตาเราสังเกตว่าปลาบ่อนก่อนแล้วจั่งสิหว่านจั่งสิบ่ได้เสียเที่ยว ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดเหยื่อหยังล่ะจ้า เหยื่อเขียดอ๋อใส่เบ็ดเหยื่อเขียด บ่อนอยู่กลาง <laughs> หว่านบ่ถึงละ ลุยน้ำ ใส่แล้วสิลุยไปหาหม้องตอนั่นไง หือ อ๋อตาเราลงไปกลางน้ำเลยเพราะว่ามันบ่อนอยู่กลาง อยู่รอต่อฟังมันบ่ค่อยบ่อน หว่านแหนี่เพิ่นต้องรอให้ปลามันบ่อนก่อนเด้อค่ะ เห็นปลาบ่อนขึ้นมาแล้วเพิ่นจั่งหว่านกัน มันจั่งสิบ่เสียเที่ยว ลุ้น อ่ะ เพิ่นง้างแหแล้วค่ะ เอาแล้ว โอ้ย เพิ่น อ่า ทีนี้รอลุ้นนำเพิ่นเด้อค่ะบัดนี้ ติดอยู่ค่ะ ปลาขาว เบิ่งด้วยสายตาได้ปลาขาว อ่า ได้ปลาขาวอยู่แม่นบ่น่ะ โอ้ ได้ปลา ปลา โอ้ ทำไมที่เป็นปลาตองนะน่ะ นึกว่าปลาขาว ปลาตองน้อยเนาะ กับปลาสลิด ปลาสลิดปลาขาว ปลาเพิ่นตัวใหญ่ ตัวน้อยเพิ่นว่าปลาตองก็ได้ <laughs> ที่แล้วเพิ่นยกสะดุ้งเพิ่นก็ได้ตัวเท่านี้แล้วเนี่ย ข้าวเหลืองแล้วค่ะ อีกประมาณจักสองอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ให้ข้าวแก่เต็มที่ก็สิได้เกี่ยวกันแล้ว สาวอีสานก็ออกมาเบิ่งข้าว ข้าวของน้าสาวอีสานที่ได้เกี่ยวเป็นข้าวมะลิค่ะ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อืม ให้ข้าวแก่แล้ว ทุ่งสีทองแล้วค่ะ บ้านฟังนี่ได้ปลาได้ปลากระเดิด ปลากระเดิดปลาขาว โอ้ได้ปลาสูตรฟังทั้งไหนเนี่ย
นี่ละ
ฟังนี่เตี่ยโอ้ได้ปลาสูตรใหญ่แล้วเว้ยเข้าไปเบื้องน้าแป๊บเดียว อืม มันบ่อนบ่ตาค่อยวานนะ วานลงไปเลยเตี่ย วานซาวได้ปลาสูตรใหญ่ตัวนึงแล้ว น้องกระโดด ได้ปลาขาวน้อยตัวนึง โอ้เลย <laughs> ตก หลุด ได้อยู่เตี่ย เอาบ่ถึก เพิ่นว่าอยู่เทิงขอบตะฟัง ย่างอ้อมวนเลาะตะฟังวานค่ะนะฟังเพิ่นเพิ่นสิได้บ่ ได้ปลาขาวน้อยบ่ ได้ปลาขาวน้อยตัวสองตัวค่ะ อ่าติดอยู่ค่ะ ปลาขาวน้อย ได้แล้วแรงอยู่ดอก <laughs> ได้แล้วแรงอยู่แกงใส่ได้ไหมสมเนาะปลาขาวน้อย ตาแล้วก็สิหว่านอยู่นี่ต่อ ประกลับบ้านง่ายดอกวะ
ไปเดี๋ยวนี้นะ
แต่
ไปดอกบัด
เออ บ้านนี่จากบาทจะกลับ